สวัสดีพี่น้องเอ้ยนอนเพิ่งตื่นนี่ ป้าสิพามาเบิ่งค่ะพี่น้องก็คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเพราะว่าป้าเนี่ยมักไว้เป็นปีกว่าด้วยค่ะพี่น้องนะคะ นะคะอันนี้ก็คือสมุนไพรที่ป้านะคะพี่น้องต้มนะคะก็ยังมีเดี๋ยวจะต้มอีกรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะต้มน้ำด้วยค่ะเพราะว่านี่สูตรปลาเค็มนะคะปลาเค็มยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยเห็นบ่ค่ะยังบ่เปื่อยเพราะว่าป้าเนี่ยใช้สมุนไพรหลายอย่างนะคะพี่น้องตุนลงไปอันนี้ก็คืออีกหม้อแรกที่เราตุนใช้หม้อตุนค่ะตุนนานเห็นไหมเนื้อยังตกตะกอนอยู่ตรงข้างล่างนี่เห็นไหมคะ นะคะเพราะว่าสูตรปลาเค็มคือสมุนไพรทั้งนั้นป้าต้องกรองเอาสมุนไพรออกก่อนนะคะแล้วก็มากรองนะคะเอานี้ไปต้มน้ำเพิ่ม แล้วตัวนี้มากรองจะกรองสองรอบสามรอบนะคะพี่น้องอันนี้คือคือเอ่อตะไคร่ห่างนิดนึงเพราะว่าเอาสมุนไพรออกใช่ไหมฮะแล้วก็ก้างเกลืองอันไหนนั่นนะเราจะไปต้มนะคะจากนั้นเราก็ไปไปตุ๋นอีกทีนึงนะคะเอาเอาไปกรองนะคะพี่น้องเราก็ไปกรองผ้าผ้าขาวบางนะคะกรองอีกรอบนะคะเออแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นยังไงอ่ะมันไม่น่ะเรากรองถ้ากรองออกเยอะเกินไปแล้วเนี่ยมันก็ไอตัวตัวไอตัวสมุนไพรตัวพวกกระเทียมอะไรเนี่ยนะคะพวกนั้นน่ะชิ้นเล็กๆก็จะหายไปหมดเลยก็จะเป็นเหมือนน้ำใสคืออย่างเราทำอย่างธรรมชาติเราไม่ไปเติมเติมแป้งให้มันเหนียวให้นู่นในนี่เหมือนเหมือนยี่ห้ออื่นนะคะเราทำอย่างธรรมชาตินะคะพี่น้องคือสูตรนะอุดรเลยพี่น้องนะคะ พอแม่พาเห็ดมาแบบนี้นะพี่น้องป้ากระถึงบอกเนี่ยคือสมุนไพรเนี่ยผักกระถินนะคะพี่น้องมาต้มแล้วน้ำจะสีแดงนะคะเห็นไหมผักกระถินนะหอบมาจากเมืองไทยด้วยค่ะนะคะนี่เห็นไหมสีสันมันจะสวยสีธรรมชาติบ่พี่น้องบางคนก็ไปไปเติมสีใส่สีมาก็มีนะคะพี่น้องอันนี้คือสูตรโอ้โห เครื่องเครื่องเยอะค่ะพี่น้องนะคะบอกตรงเลยปีนี้ป้าไม่ได้ใส่ปูนะคะเพราะว่าป้าจะใส่อ่าป้าสูตรน้ำปูปูดองปูอ่า อ่าอะไรน้ำปูนะคะพี่น้องใส่แทนมันก็เป็นอ่าเหมือนกันค่ะพี่น้องนะคะอร่อยเพราะป้าก็เคยทำอันนี้สูตรปลาเค็มข้างล่างเห็นไหมคะโอ้โหติดก้นนะพี่น้องเพื่อเนื้อปลามันไปตกตะกอนอยู่ข้างล่างนะคะอันนี้ป้าก็จะ กรองนะคะพี่น้องอ่ะว่ากันไปเดี๋ยวก็ อันนี้เมื่อวานนี้เหม็นเหม็นบ้านนะคะพี่น้องเหม็นเหม็นเหม็น นะคะเหม็นบ้านมาก ลุงไม้ด่า <laughs> นะคะพี่น้อง นี่เราก็ เอามาเอามานะคะพี่น้องก็ กองกองนะคะหนาวค่ะพี่น้อง ปลาร้านี่กลิ่นมันตลบบ้านอยู่แล้วค่ะพี่น้องต้มเมื่อคืนนี่ลุงใหม่มามาบ่ค่อยดึกเท่าไหร่นะ ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ป้าถึงไม่ได้ทำอะไร นะก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะพี่น้องเพราะว่าวันนี้ฝนก็ตกนะคะหยุดละ ลุงใหม่นอน อ่าเนี่ยเห็นไหมแล้วก็กองสมอใหญ่แล้วเราไปตุ๋นอีกทีนึงนะคะต้มอีกทีนึงคือแบบ ออยเลยล่ะ <laughs> ออยของเราเองเลยนะคะเราต้องตรวจต้องชิมว่าอะไรเราป้าต้มทั้งสองครั้งเลยนะ อ่าสองครั้งตรวจอันนี้กองสองสามครั้งเลย นะคะตรวจอันนี้อันนี้เรียบร้อยเราก็ต้องไปเอาผ้าขาวบางอีก บางคนบอกเอ้ยทำไมน้ำใสอันนี้มันเป็นสูตรปลาเค็มน้ำเอ่ออะไรครับพี่น้องคือแบบว่าเราแบบ เอ่อ ไปยำอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องนะคะเราไม่ต้องอันนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมมาเทแล้วก้น เหม็นค่ะเพราะนี้เราก็ต้องทิ้งเลยนะคะ ผ้าผ้าเนี่ย ผ้ากองเนี่ยมีเยอะค่ะ เพราะว่าเราซื้อซื้อมาไว้เยอะ เนี่ยผ้าใหม่เลยนะคะ อืมหอมอร่อย สุดยอดสุดยอดอืม นัวมากๆเค็ม หวานนัวกินกับคือเรายำขนมจีนนะคะพี่น้อง ยำกระปุ่นหนึ่งสินะ โอ้สุดยอดเลย เห็นไหม เราทำแต่ละครั้งมันไม่ได้ง่ายๆนะพี่น้องนะครับน้ำปลาร้าเนี่ย เราไม่ใช่โรงงานใหญ่ๆใช่ไหมเราทำเพื่อกิน อ่าเพื่อขาย นิดๆหน่อยๆเพื่อลูกเพื่อหลาน เพราะของมันแพงกับพี่น้องตั้งประเทศนะ น้ำปลาร้าปลาเลอก็แพง นะเราทำกินเอง ปลอดภัยกว่าเยอะค่ะพี่น้องเพราะว่าบางคนเนี่ย น้ำปลาร้าบางทีเราไม่ค่อยมั่นใจ นะคะเพราะว่าคนอื่นไม่รู้จะเอาอะไรทำนะคะเราเอาปลา ปลาที่นี่แพงด้วยเห็นไหมยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยปลาเค็มค่ะตัวใหญ่ๆนะ นะ ตุนแล้วเหลืออยู่แค่นี้ คือเนื้อปลาเค็มเนี่ยมันจะไม่เปื่อยเปื่อยยากนะ เราก็จะได้แต่เนื้อปลา น้ำซุปมันนะว่างั้นเถอะนะฮะ เห็นไหมเนี่ยสูตรปลาเค็มค่ะ สมุนไพรเยอะป้าใส่โอ้โหแบบหอมมาก เนี่ยคนที่กินบอกว่าปลาร้าอร่อยนะคือเราทำจากธรรมชาติเราไม่เติมสีเติมสีสันเติมแป้งเติมอะไรให้มัน ให้มันเข้มข้นนะคะพี่น้องสีบางทีดำปีเลยบางทีเขาไปใส่กะปิเออไม่ใช่ไม่ใช่กะปิเขาใส่ กาแฟค่ะพี่น้องสีมันเลยดำมานี่ของป้านี่ออกแดงนะคะเห็นไหม แดงนี่คือแดงธรรมชาติอันนี้นะ แดงไม่ใช่แดงแป๊ดสีน้ำสวยแม่อย่างที่เขาทำขายเลยค่ะ คนอุดรเขาเฮ็ดขายอย่างสี่แหละค่ะพี่น้องแม่แม่ป้าก็ขายน้ำปลาร้าได้เมื่อก่อนอยู่ตลาด นะตลาดสดแกขายทุกอย่างสมัยป้าเป็นเด็กหน่อย แกขายเมื่อขายผักขายหญ้าขายน้ำปลงปลาร้าพ่อขายนี่แกก็ขายผลไม้พ่อหมดหนามันแกก็ขาย เมื่อคืนกับฝันเห็นมาล่างแม่อีหลีตัวพี่น้องไง เออช่วงนี้ วันพอวันแม่มาบ่เคยได้ฝันเห็นเพิ่นบ่มาหาเนี่ย เพิ่นคุ้มครองตัว เมื่อคืนไหว้พระค่ะพี่น้องเมื่อคืนไหว้พระ อือหือเนี่ย เราบีบเอาน้ำมันออกนะคะแล้วป้าจะไปต้มน้ำอีกทีนึง เนี่ยเห็นไหมจะต้องเอาไปต้มค่ะต้องไปเคี่ยวอีกรอบหนึ่งต้องกรองออก มันดูแอบไม่สวยงามหน่อยนะคะพี่น้องมันก็ธรรมดาแหละเนาะ กากนะคะกากปลาร้าเขาเรียกกันเนาะ เราจะไปต้มอีกรอบนึงค่ะ เราเคี่ยวจนก้นมาโอ๊ยตายเราโดนแล้วเสื้อกู งามหน้าเลยทีเนี้ย ซักเดี๋ยวซักบ่ออกด้วยนี่เดี๋ยวต้องเอาออกเหม็น ไม่ใส่ไม่ได้ค่ะพี่น้อง นี่เราก็ไปต้มค่ะพออู้บน เครื่องมันเต็มเลยพี่น้อง เครื่องปรุง น้ำตาลปี๊บหรืออะไรนี่ฮะพี่น้องอู้ดูดิ อ่ะเนี่ยเห็นไหม สุดยอดสุดยอดอย่างน้อยเราก็ได้กินอ่ะปีนึงนะคะพี่น้องปีต่อปีเราทำป้าทำปีต่อปีเลยค่ะ ถ้าหมดเร็วมันก็ หมดเร็วนะคะป้าไม่ค่อยกินส้มตำเท่าไหร่ส่วนมากป้าจะเอาไว้ทำแกงอ่อมพี่น้อง นะแกงอ่อมยำขนมจีน ป้าเป็นคนที่เป็นคนที่กินไม่เก่ง นะทำไมป้าถึงไม่กินโชว์ฟันป้าไม่ค่อยดีป้าเป็นคนที่ไม่กินเก่ง อืมดูอย่างนี้ถ้าทางอยากกินเก่งป้ากินไม่เก่งนะแต่เวลาไปเมืองไทยอู้อยากกินนู่นอยากกินนี่คือเราอยากอ่ะ แต่กินแล้วสุดท้ายเพื่อนบอกก็เบื่อ นะ พอเราไม่มีเพื่อนกินถ้ามีเพื่อนกินมันก็จะอันนี้ อ่านี่เราก็เอามาใส่หม้อเราไปต้ม นะเดี๋ยวเราก็กรองอีกรอบนึง อืมค่ะ เอาไปต้มนะคะพี่น้องโอ้ เห็นไหมฮะ หม้อใหญ่ ต้มจะได้กรอง ได้ทีเดียว ตาย ลืมพักของเฉยพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายแล้ว แม้เดินเข้าไปข้างในเอาหม้อไปตุนอย่างดีนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้าเอาไปต้มน้ำเพิ่มนะคะต้มแล้วก็จะกรองอีกรอบหนึ่งนะยังไงแล้วก็เจอกันพี่น้องนะคะเดี๋ยวป้าละตุนเรียบร้อยวันนี้ดูไหมอากาศนะดีดีพี่น้องเห็นบ่ อากาศอ่ะต้นไม้ก็สีน้ำตาลไหม้หมดแล้วค่ะ นะน้องไก่ โอ้ยสะดวกสบายพี่น้องเลยอยู่ผู้เดียวสบายแฮงนี่ตัวบ่ต้องมีผู้ใดมาอันน่ะ อันตัวแย่มันดีค่ะเฮาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อเนี่ยนะคะเจอสูตรน้ำปลาร้านะคะพี่น้องสูตรปลาเค็ม เนี่ยเฮ็ดไว้นะคะพี่น้องโอ้สุดยอดเลย เห็นไหมเนื้อเต็มเลยค่ะพี่น้องเห็นไหม เนื้อเต็มเลยก้นๆทั้งนั้นเลย นะคะเนื้อปลาเค็มมันไม่เปื่อย เห็นไหมคะพี่น้องนะเดี๋ยวไงเราก็จะได้ไปตุ๋นกันต่อ ขอบคุณมากมายค่ะ